ทักทายทุกคนยามสายๆจ้าพี่น้อง นี่จะมาผัดบวบใส่ไข่นะคะเฮ็ดง่ายๆสไตล์ข่อยเด้อพี่น้อง ใส่พริกโขลกไปเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ผัดให้หอมค่ะทุกคน สไตล์ข่อยเด้อพี่น้องข่อยเฮ็ดแนวกินบ่เก่งพี่น้อง ใส่ไข่จักสองหน่วย ไข่ก็ประมาณนี้นะคะ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายยามเช้า เดือดแล้วหั่นบวบใส่เลยจ้า ใส่อย่างนี้เลยจ้าพี่น้อง ง่ายๆนะคะ เรามาดูอีกทีเนาะเป็นยังไงนะคะ เปิดใส่ผักอีตู เพิ่มความหอมจ้า โอ้ น่ากินนะคะทุกคน ผัดง่ายๆสไตล์ข่อยจ้า ไปกินกันเลย ตักใส่ถ้วย น่ากิน กินกันเลยจ้า อร่อย น่ากินพี่น้องนะคะ ผัดบวบใส่ไข่สไตล์ง่ายๆนะจ๊ะ สไตล์ของข่อยเองค่ะทุกคน แล้วก็จะมากินกับข้าวกันนะจ๊ะ วันนี้ทำอาหารจานเดียวจ้า กินง่ายๆเลยพี่น้องนะคะ ข้าวสวยร้อนๆจ้ะทุกคน ยามเช้า ผักเราปลูกเองหน้าบ้านนะคะทุกคน ไข่เราซื้อมา <laughs> ได้เลี้ยงไก่ <laughs> อร่อยมาก ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ มีไข่ มากินข้าวนำกันเด้อ ช่วงนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา กดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติกับทุกคน See you again next clip นะคะ Thank you for watching. Bye bye. กินนำกันเลยจ้า